โอเคครับผมกาสวัสดีครับผมอยู่ผมนายบราอ์และอีเชนเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกมอ่องบอกเป็นรายการใหม่ของผมนะครับฮอนอินฟินิตี้นะครับผมอีพีที่สองก็วันนี้มาเล่นฮีโร่ชื่อไนตโรนะครับเพิ่งเคยเล่นนั่นี่ลองดูกันผมก็ยังไม่เคยเล่นนะจะลองดูโอเคผมก็ฮีโร่นะครับผมก็สองตัวผมก็มีผมนะครับไนตโรแล้วก็มี่ทำยังไงดีวะ ไม่อย่างเพืองมานารครับผมก็มีไนโตรพิเดเตอร์สเกลทันเดอร์บิเกอร์แล้วก็มักกี้คิงนะครับผมฝั่งนั้นก็มีแอนจิเนียนะครับผมบัร์ทันเตอร์นะครับผม,บบผมแล้วก็โนแมทน,นะครับเลวเลวเลวโนแล้วก็ฟินวิทบุตนะครับอ๋อเขาต้องแยกตัวกันวันบบนี้นะเพื่อเคยลีย

อา๋าต่ว่าเป็นฮีโร่ที่่็นห้าง,างเพี้ยวนะผมว่าตำมาหารถสัตว์รูหายไป กลับกลับหารถกันนะเพาว่าเราต้องเอารถออกไปใหม่ต่อต่อต่อเล็กต่อน้อยโอ้ยิงยิงยิง อะค่น,นข้างเรือน,น้อยนะครับผมเต็มเรืรรรรรอได้หนึงน่งสกอร์ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น Wildcat is ready to roar. If we split up, it won't be the target? Wildcat is ready to roar. Let me shoot something. Sucker is Wildcat is ready to roar. Oh, I can get of Ooh, there's another one! Bring me back something <coughs> but nice! Alright! i I got gotcha. The Death Prowlers roll. <coughs> heading back now! I'm is to to roar. หากษดาวลูกของโนแมบนะครับผมไม่ให้มันเติมมานาโแอบเติมมานาโอเคครับเดี๋ยวรอของเลย พอโดนไปแล้วสาดเลยโอเครอๆมันจะยิงตามที่เราหันหน้าไปเราหันหน้าไปทางไหนก็ยิงไปทางนั้น โอเคจอดรอเลยจอดรออย่างกวินมไใส่ Your building is taking damage! high Ooh, there's another one! I didn't even to be to have one. Let me shoot something! Where are the targets? Let me shoot something! are you calling You better rethink your strategy! Suckle high five! You're gonna be road-killed. Oh, no, man. Yeah, I heard you. Get a laddy now! Get a laddy now! Don't be. Where's the target? Something. Hold on to your ass. Finally. Final. Final. Now Final. I can get a good feelin' I swear, but if you hit me with your I will damage you beyond recognition. <laughs> they will be blindsided. I gotcha. Your building is taking damage. Yeah, I gotcha. Ah, pointing, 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 one, one. Wildcat is ready to roar.

เยฆ่าได้แล้วครับผมหนึ่งตัวแม่งดีใจชิบหายเลยเล่นครั้งแรกนะบอกเลยครับตัวนี้ก็ถืวอว่าผมก็ยัางงงๆกับสกิลมันอยู่คือไอตัวเล็กมันตีไม่ได้ไงนี่ครับป้อมนแตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเราจะมอไซค์ระฟื้นฟื้นกลับบ้านก่อนนะครับผม จะให้ดูอาาโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ป้อมล่างครับตรงนี้มีโนเอตหลุดไปนะก็เดี๋ยวเราจะไปช่วยป้อมล่างครับที่มีคิดิเตอร์เกียวกับเลเวอร์นอคิดิเตอร์บอกว่าได้หมดได้หมดท้าสดชื่นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรานี่ก่อนเดี๋ยวเบลซัตโต้หายไปหายหมดหายหมด ได <ส straightforward. S 2> <T> ้ไปกางก่อนนะไปไปกางก่อนมันก็เป็นฮีโร่ที่ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะผมก็เลยอาจจะงงๆกับสกิลก็ยังพอได้ยังไม่ถือว่าเล่นกลาง แต่คือสกิลหนึงมันค่อนข้างที่จะรีไวประมาณนี้ครับคือสกิลมันหันหน้าตามเรานะครับว่าเออไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้สกิลนี้เพื่อให้ไอ้มันเพื่อหลบการโจมตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอายิงฟินยิงฟินยิงฟินอีกครั้งหนึ่งค่อนะข้าง n ี่ยวครับ Wildcat i น r e า d เ to ี่ a r โอ้โหโดนถามเรื่องครับผมยอมไม่ได้ยอมไม่ได้จะเจอจะเจอเอา K ป้อมกลางก็แตกไปนะครับผมตอนนี้สเกลกำลังเรียนอยู่ที่ป้อมบนก็ตอนนี้นะครับหมึ่สีตัวหนึ่งนะครับผมฟั่งอะไรไปเนี่ยเด็กบอยกับอะไรสักอย่างก็เป็นฝั่งโอน้ำแล้วกันถาง่ายๆเลย มาเฟียต่อความทางป่าเลเวอรนอลนะครับผมร่างน่าจะเป็นร่างใหม่นะไซเบอร์ยิงแม่งก่อนเลยโอ้โหลบสวยลบสวยรู้ได้อยู่ยังได้อยู่ยังไม่ถือว่ากากนะ

เดี๋ยวผาพาเผาที่อื่นนะโอ้ยบวกกันโอเคยังเป็นฝั่งผมที่ียังได้เียอย่าง้เรายัง <c oughs> ไม่ไปนะอันตีนะครับผมใช้สกิลติดตัวโลกกนโจมตีนะครับผม มาเจอโนมส,สโนมสโนมสนยิงแม่งเลยโนมส <c oughs> ยิงเลยห <c oughs> ลบได้ครับผมยังหลบได้อยู่ <c oughs> อ้โหหลบได้ ยิ่ก cool. ่บโลแมคครับผมนีงกับโแมคโอ้โหมัง okay. กี oh, Your, you yeah. oh. yeah. oh. ้ล uh ูกน oh. ี้ครับสวยงามบอกว่ายังได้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 ยอาเจอวยเจอด้วยเจอ้ยยิงไปอีกยิงไปอีก อยูน่นตายหาเลยนะครับผมไม่เห็นตัวตัวเองงงมันมีหลายตัวโอเคครับออกเป็นจอบเกาะไปเลยก็ออกแม่งตามที่เขาบอกแหละเขาบอกอะไรโอ้ออกนั้นที <c oughs> มันเล่นดีนะครับส่วนตัวผมว่าผมก็เล่นไม่ค่อยดีหรอกสกอร์ผมก็ค่า1หนึ่งตายสองซับพอร์ตสองว่ายัง ียังไม่ตอบโจทย์ไปบ้าไปมาเลยโดนอีกแล้วของเมื่อกี้เข้าช้า กอมีแต่แผลขาดครับผมเราก็เนียนอย่างเดียวนะไม่สนใจใครบอกว่าเกิดมาเพื่อเนียนป้อมอย่างเดียวเราบอกแล้วแต่เนียนอย่เดียวถึวงต้องมาช่วยเพื่อนเมื่อกี้ต่อจะอยูไปไหนเอาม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 าโอเคแมอยู่ I go this way. I have Ooh, there's another one finally so, now i can get a good fire i swear if you, if yeah, I heard heard it you i better reach into you. re your strategy อ่ะเดี๋ยวตีชิบไปก่อนช่วงนี้เอาสําหรับ okay, she... one crazy lady but she's my kind of crazy I Heading back now. Wildcat is ready to roar. Let me shoot something. Doing doing stupid stupid things are what is fun. Really <laughs> <laughs> <gonna get bang. laughs> Four white bats in a row. Alright. <laughs> งออกจอเกาะนะครับผมตอนนี้ขาดิไม่ไม่กี่ร้อยก็จะได้ครแต่โมซิคิวฟ้อม้างแรงนะครับผมว่าใช้ได้เลยเราจะฟ้อมอย่างเดียวครับไม่สนใจเกิดมาเพื่ออป้อมมาเพื่อฟ้อมอย่างเดียว It bomb. It bomb. They're getting this Wildcat will now get no, no. no. on. The Legion takes down right? a Hellboy Tower! Wildcat ready to rumble! Wildcat is ready to reach Finally! So, now I can get a exactly good field fight! ต้องหาออกสกิลที่มันดีกว่าได้ดีๆเพราะไอเทมที่เกี่ยวันมาู้หายหมด้วผมว่าผมายก่อน๋อมาแล้วโอ้ะทีอ่ะ โหได้ครับผมสองตัวหันกลับไปยิงได้เมื่อกี้ได้มาหนึ่งตัวชีวิตมีค่าอย่าซ่ากับไมโตนะครับผมต้องบอกเลยมีการขอบทยอมแพ้นะครับฝั่งฮิวบอยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะกดหรือเปล่าถ้ากดก็ดีผมก็เล่นฮีโร่ตัวนี้เล่นไม่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยอาจจะงงงนิดนึงจัดไปคาถาฟ้าโอ้าหออกโนนดีกว่า <c oughs> เก็บตังออกโนเลนนีก่ <c oughs> ก็ป้อมแหกสแสแลคาร์บหมดนะครับผม oh. ก็จะมีฝั่งนี้ครับให้ออกพวกดิฟฟิตพวกอ่าจริงๆเราน่าออกคาถาฟ้านะครับเพราะว่า นะครับผมมันจะช่วยจะทำให้ใหกระสุนกระจายออกสีแฉกนะครับผมเป็นสกิลติดตัวนะครับผมก็โอเคเอาออกตาฟากันเลยดีกว่านะจัดไปชุดใหญ่ไฟกับพีพ์หวานมาด้วยหนึ่งอันยวเรับจับบ้านไปก่อน a ให้เราบังค oh, ับตัวนี้เลยใช่ไหมเออเราปล่อยตัวนี้ไปตีไปเอาเข้ามครับโอเคได้ของมาแล้วครับ ในตัวฟิอ์ในตัวฟิออเคดันป้อมเลยครับผมยาไปย่าไปอย่าไปอย่าไปหนึ่ปล <c oughs> ่อยให้รอไป,ปตีครับแล้วก็บังคับตรงตัวนี้เลย นี่นะครับหน้าใหญ่จะดูอตรงกลางตรงไหนยังห่วงอยู่ห่างๆยังห่วงโอ้โหมีความนั่งลงบนมาครับผมไปเลยครับไปเลย Oh, <laughs> ah, for you, Let me shoot something. Wildcat is ready to roar. There's another one. <ch Specific? sh contamination> oh, yes. the เดี๋ยวเราจะไปขึ้นป้อมกับเพื่อนโอ้โหบังมักกี้โชว์ไม่ได้นะครับผมโอ้โหเรียบร้อยโดนดูดินยานจาก Thunder Wigger นะครับผมโอเคเราจะขายต้นไม้เดี๋ยวออกคาถาฟ้ากันก่อนนะครับดูว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมสำหรับตัวละคร Anything <coughs> so that we can borrow? I only look for what I can shoot, and I am disappointed. <coughs> Wildcat is ready to roar. Where are the targets? Okay,ไปต้องเอาฟีโอตเอาแล้วกัน. <coughs> Wildcat is ready to roar. <coughs> Ooh, there's another one. อมามามาโอเคครับมออเลยนะว่าคือค่อนข้าง,างทีมขอรุ้นเป็นหนึ่งนะครับสำหรบตัวเอนจิเนียนะครับผมก็ถือว่าเราค่อนข้างได้เปรียบนะอ,อ,อ,อันนี้ไม่ว่ากันนะเพราะว่าเขาลุดแล้วทีมผมมันไม่กด ขอเริ่มใหม่ได้มนะแต่ว่าเมื่อวานนั้นผมเล่นแม่งผมเยอะสามคน<า>มขอห้าคนก็ยังไม่คนทำผมเหมือนกันนั่นแหละว่าหลายคนยยยไม่เคยเจอเอาเหี้ย<ส>าตาย อบอลทันเตอร์อันติไปนะครับผมผมลืมลืมมันก็เหมือนกับเล่นวายตัววายโซะตัวเล็กตายตัวตัวใหญ่ก็ตายเหมือนกันเ้ยก็ระวังโนแมทหลังหลังเข้าหลังเข้าบอกเพื่อนนะว่าหลังเข้าไป่จ้ทันเดอร์ด้วยนะ อเ,อเ,เอ้โาอยู่นี่ครับสวยงามมามาเลยๆเ,เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปผมเก้าซูมได้ไมเพื่อนผมเก้าจากหัาใ,ใจมัวใจมันถึงใจมันถึงหัาใจมันถึงทีตอนนี้นายตัวกำลังไปครับผมใส่าสายแววนนะครับ The Legion takes down a- I'm having a hot moment, I'm gonna go one. Wildcat is ready to roar. Nigga, nini, nini. Let me shoot something. Ooh, there's another one. Delta. Let me shoot something. Hold on to your ass. Okay, we're the target? Ooh, there's another one! Damage. Wildcat is ready to roar! Okay, Lovan, don't Where are the targets? In mang bơi. mang về In mang hàng về bận đàm mỹ. Wildcat is ready to pháo, pháo, pháo. Wildcat is ready to roar. Where is the target? ก็เดี๋ยวเขาทานฟ้ามาก่อนเดี๋ยวชิ้นนีงนะขาดที่ห้ามรี้อยขาดที่ห้ามาก็จะได้แล้วโอเคครับตอนนี้เราน่าจะรอแล้วเพราะว่าาเล่นเวลานกว่าน,นี้เราอาจจะแพ้แล้วก็มีไอเทมตับเกาะเรียบ <Wild cat S 2> ร้อย

ตามเก็บได้สวยครับจังหวะนี้มีมแต่ผมนะครับที่เล่นกาคนเดียวป้อมทูกคนป้อมเลยป้อมเลยเก้าดาเห็นสามร้อยนะครับดูของคร,รับ จอดเข้าไปจะเดินนี่แม่งยังกระด้างเาวือนเขานะครับก็เราหน้าจอดไปรองเท้าวาร์ปนะผมว่าน่าจะเวอร์กว่าเขาขาดปะทันห้าไม่มีจังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะวาร์ปไปช่วยเพื่อนได้ไงโอ้โพี่เดยกกูนึกว่าจะชนสาววิ่งมาด้วย อ้าวโอ้โหคอนเป็นท่เรียบร้อยครับโอเคผมวันนี้ลากันแค่นี้ครับผม